วันนี้เรามาทายคำศัพท์หมวดผลไม้กันครับเพื่อนๆ คำแรกเลยครับแอปเปิลสีแดงสวยงาม ภาษาอังกฤษเรียกว่า apple apple นะครับ แอปเปิลนะครับ องุ่นครับเพื่อนๆ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร องุ่นคือ grape grape นะครับ grape คือองุ่นนะครับ สับปะรดครับเพื่อนๆ สับปะรดภาษาอังกฤษเรียกว่า pineapple pineapple นะครับ pineapple ครับคือสับปะรดครับ ต่อมาครับเพื่อนๆ ขนุนครับ ขนุนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ Jackfruit jackfruit นะครับ Jackfruit ครับคือขนุนครับ ต่อมาแก้วมังกรครับเพื่อนๆ มีประโยชน์มากๆเลย ผมชอบ แก้วมังกรภาษาอังกฤษคือ dragon fruit dragon fruit นะครับ dragon fruit คือแก้วมังกรครับ ต่อมาแตงโมครับเพื่อนๆ แตงโมภาษาอังกฤษคือ watermelon watermelon นะครับ Watermelon นะครับก็คือแตงโมครับ เก่งศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ด้วยหนังสือ 5,000 คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ